ตัวชี้แนะแนวทางต่างๆทรงย้ำว่าที่หนึ่งและที่สองก็สสให้เข้านายพีรพันธ์ยังได้กล่าวด้วยว่าไม่ได้
ตรงเกษตรน้ำท่วมนะคะ วันนี้ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะคะ ช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงกว่าค่ะ น้ำท่วมมากเยอะมากเลยค่ะ ตรงเกษตร
พ่อว่าน้ำจะมาละมั่งระบายไม่ทันแล้ว
สงสัยเราต้องขนของขึ้นชั้นบนแล้วล่ะพ่อ
ฝนตกแป๊บเดียวระบายไม่ทัน ฝนตกแป๊บเดียวระบายไม่ทัน บทเรียนปีห้าสี่มันยาวทั้งสิ้นนะเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะเกษตร
น้ำท่วมยาวเลยค่ะ อันนี้
พหลโยธิน
เออเส้นพหลโยธินค่ะ
จากเกษตรมาน้ำระบายไม่ทัน ฝนตกแค่แป๊บเดียวทำไมมันระบายไม่ทันวะ แสดงว่า
ตกแรงนะวันนี้
อย่างเงี้ยไม่ต้องรอปีเนี้ยมาเร็วแน่
ฝนตกแรงนะคะ
ทั้งเส้นเลยนะคือพหลโยธินช่วงตั้งแต่เกษตรมาแบบ